เอาอย่างนี้ครับถูกปล่อย แต่สิ่งที่ผมเห็นและก็ผมต้องเชิดชูคารวะท่านทั้งหลายปล่อยอย่างไร คนเสื้อแดงไม่หวั่นไหวแม้แต่น้อย ข่าวการปราบปรามมีทุกวัน จะสลายทุกวัน คนมามากทุกวันไม่น้อยครับยิ่งเพิ่มมากขึ้น อย่างนี้ครับ ไอ้เรื่องแพ้นะครับปิดประตูแพ้ครับเปิดประตูชนะอย่างเดียว พี่น้องครับ เขาวิเคราะห์การเมืองบางส่วนว่า ระบอบอำมาตย์ หรือ แบ็คเขานะครับ บอกว่า มีคนสั่งให้อภิสิทธิ์ ไม่ต้องยุบสภา ไม่ต้องลาออก ให้เดินหน้าปราบฆ่าประชาชนให้ถึงที่สุด นี่คือคำสั่งมาของอำมาตย์ แต่ผมได้ข่าวอย่างไม่เป็นทางการว่า วันนี้นายอภิสิทธิ์ นายสุเทพ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา และคณะทหารชั้นผู้ใหญ่ประชุมกัน มีมติไม่เอกฉันท์หรอกครับว่า อยากจะปราบไม่รู้จะปราบคนเสื้อแดงอย่างไรมันมากเกินไป เดี๋ยวนี้ส่งลูกน้องมาสำรวจทุกทางครับสี่ทิศทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันออกทิศตะวันตก หาที่เดินเข้าไม่ได้โดยเฉพาะรถถังเข้าไม่ได้ครับ นี่ขนาดถนนดินสอ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย รถถังบุกเข้ามาสิบคัน เราจัดการปลดอาวุธรถถังเจ็ดคันครับพี่น้องครับ อีกสามคันครับรถถังถอยหลังกลับคืนไม่ได้เดินหน้าครับเลี้ยวก็ไม่ได้ถอยหลังกลับคืนครับ รถถังสามคันมาทางถนน สะพานปิ่นเกล้า สามคันครับเราก็ปลดอาวุธสงบราบคาบที่ปิ่นเกล้าครับมาไม่ได้ครับ วันนี้การประชุมของกลุ่มนี้สามสี่วันแล้วครับยังหาช่องทางที่เข้ามาสลายได้ไม่ได้ เพราะอะไรเพราะวันที่ยี่สิบพี่น้องทั่วประเทศก็จะเข้ามาไม่ต่ำกว่าเรือนล้าน เรารู้แล้วว่ามึงจะสลายวันที่ยี่สิบเอ็ดกูมาวันที่ยี่สิบมาเจอกับมึงเลยมาก่อนมึงรอมึงอยู่นี่แหละครับ พี่น้องครับ นี่เป็นความคิดโบราณของนักการเมืองอย่างอภิสิทธิ์และนายสุเทพ ผมเองไม่เข้าใจว่านายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะซึ่งขณะนี้กลายเป็นฆาตกรและทรราชอย่างสมบูรณ์แบบที่สุดในยุคนี้ ตระกูลเวชชาชีวะ เป็นตระกูลเก่าแก่แต่นายอภิสิทธิ์ต้องเอาตระกูลมาให้ประชาชนเหยียบย่ำจนเละไม่มีชิ้นดีแล้วเวชชาชีวะจึงเป็นฆาตกรและทรราช นายอภิสิทธิ์จะไม่มีวันได้กลับมาสู่การเมืองอีกเพราะประชาชนได้พิพากษาว่าคุณคือทรราชและฆาตกรฆ่าประชาชน นักการเมืองที่เป็นพลเรือนหรือทหารเมื่อประชาชนได้พิพากษาว่าเป็นฆาตกรและทรราชในประวัติศาสตร์การเมืองไม่สามารถหวนกลับสู่อำนาจได้แม้แต่คนเดียวไม่เว้นอภิสิทธิ์ด้วยครับ ถามว่านายอภิสิทธิ์จบออกฟอร์ด ไปเรียนต่างประเทศ จบที่ประเทศอังกฤษซึ่งเป็นแม่แบบของระบอบประชาธิปไตยแบบระบบรัฐสภา ผมเองยังมองนายอภิสิทธิ์ผิดถนัด แต่เมื่อนายอภิสิทธิ์เข้าสู่อำนาจ โดยขาดความชอบธรรมและถูกต้อง ผมมองเริ่มต้นเลยว่าเมื่อเข้าผิด ความคิดก็ผิดการกระทำก็ผิดจนกระทั่งว่าเป็นทรราชและฆาตกรครับ แล้วค้นไปอีกว่า นายอภิสิทธิ์สังกัดพรรคประชาธิปัตย์ พรรคประชาธิปัตย์เป็นพรรคการเมืองเชิงอนุรักษ์นิยม ก่อตั้งขึ้นมารองจากพรรคก้าวหน้า คนเป็นหัวหน้าพรรคคนแรกนายควงอภัยวงศ์ เราก็ทราบว่าตั้งเมื่อวันที่หกเมษายน ตั้งพร้อมกับการสถาปนาราชวงศ์จักรี แต่พรรคพรรคนี้มันบังอาจคู่กับกษัตริย์มาตลอด คู่กับราชวงศ์จักรีมาตลอดนี่เป็นความบังอาจของพรรค ประชาธิปัตย์ แล้วถามว่าเป็นพรรคการเมืองในระบอบเลือกตั้ง แต่หัวหน้าพรรคนายควงอภัยวงศ์ เป็นนายกรัฐมนตรีจากผลของการรัฐประหารของพลโทผินชุนหวันและให้นายควงเป็นนายกรัฐมนตรีในระบอบทหารครับ พรรคประชาธิปัตย์จึงเป็นพรรคการเมืองที่มีความแปดเปื้อน พัวพันกับการได้อำนาจมาจากระบอบรัฐประหารตั้งแต่เริ่มต้น มีความมัวหมอง ต่อมาพรรคประชาธิปัตย์ ก็เข้าสู่อำนาจจับมือทหารบ้างขัดแย้งทหารบ้าง จนในที่สุด ในสมัยพลเอกเปรมติณสูลานนท์ พรรคประชาธิปัตย์ ได้เสียงในสภาเป็นอันหนึ่ง คือหนึ่งร้อยเสียง นายพิชัยรัตตกุล ไม่ดูตาม้าตาเรือประกาศจะเป็นนายกรัฐมนตรีมาจากการเลือกตั้งในที่สุดอำมาตย์ก็บีบคอครับ นายพิชัยเป็นแค่รองนายกนายกคือพลเอกเปรมติณสูลานนท์ พรรคนี้ไม่ได้ต่อสู้กับเผด็จการอย่างแท้จริง เป็นพรรคที่หาประโยชน์กับระบอบเผด็จการกับอนุรักษ์นิยมมีการต่อรองผลประโยชน์กัน และเห็นชัดเจนครับ เห็นชัดเจนก็คือพรรคประชาธิปัตย์ ร่วมมือกับคณะรัฐประหาร สิบเก้า กันยา สี่สิบเก้า จับมือกับคมช.ยึดอำนาจ รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนคือพันตำรวจโททักษิณชินวัตรในที่สุดครับพี่น้องครับ ตั้งแต่ยึดอำนาจ สิบเก้า กันยา สี่สิบเก้า มาพรรคประชาธิปัตย์ก็ถูกคมช.วางแผนสี่ขั้นเขาเรียกว่าบันไดสี่ขั้นให้เป็นรัฐบาล ในที่สุดครับมันเลยสี่ขั้น เพราะไม่สู้เสียงประชาชนพรรคพลังประชาชนเลือกตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมพี่น้องทั่วประเทศให้คะแนนเสียง สองร้อยสามสิบสาม ที่นั่งพรรคประชาธิปัตย์ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ที่นั่งครับพี่น้องครับ ห่างกัน หกสิบเก้า ที่นั่ง นี่ขนาดคมช.ช่วยทุกอย่าง นี่ขนาดรัฐประหารช่วยทุกอย่าง แต่สู้ประชาชนไม่ได้นี่คือต้นเหตุว่า ในสมัยนายกทักษิณก็ชนะเลือกตั้งขาลอยตั้งรัฐบาลพรรคเดียวในสมัยพรรคพลังประชาชนมัดมือมัดศอกมัดขาปิดปากประชาชนยังพิพากษาให้พรรคพลังประชาชนชนะเลือกตั้งเกือบเด็ดขาดครับ ดังนั้นระบอบอำมาตย์จึงจัดการปลดสมัครปลดสมชาย และในที่สุดจึงมาแต่งตั้งนายอภิสิทธิ์อยู่ที่กรมทหารราบสิบเอ็ด นี่คือความไม่ชอบธรรมเกิดขึ้นพอนายอภิสิทธิ์ เป็นรัฐบาลนายกไม่ชอบธรรมจึงถูกประชาชนส่วนใหญ่ต่อต้านทุกรูปแบบ โดยนายอภิสิทธิ์อ้างว่า เขามีเสียงข้างมากในสภา เขาเป็นนายกรัฐมนตรีได้ ขนาด